สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไมค์ Boya นะครับ รุ่น บี วาย ดับเบิลยู เอ็ม สี่ Mark ทู นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับผมเสียงก็จะดังหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะลองแกะกล่องกันเลยครับตอนนี้ ครับ นี่ครับแกะกล่องออกมาแพ็กเกจก็สวยงามครับมีกล่องผมชอบกล่องแบบนี้นะฮะ คือมันดูพกพาง่ายแล้วก็สะดวกดีฮะ ครับก็เปิดออกมานะครับผม ก็จะมี ตัว transmitter นะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็ตัว receive นะครับ จะดูได้ไงว่าตัวไหนคือ receive ตัว trans ครับนี่ดูครับ เนี่ยดูที่หูตัวนี้ครับถ้าเป็นหูฟังนี่คือตัวตัวรับนะครับ แต่ถ้าดูตัวเป็นตัวทานนะครับก็จะดูที่นะครับจะมีรูปไมค์อยู่ ตัวนี้ครับ ข้างในก็จะให้มาเนี่ยนะครับ เป็นไมค์นะครับ ไมค์เสียบ แล้วก็มี ตัวยึดนะครับตัวยึด เป็นคลิปหนีบ คลิปหนีบครับหนีบกับปกเสื้อหนีบกับโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะครับ ให้มาสองตัวนะครับแล้วข้างในก็จะมี อันนี้สายนะครับอันนี้สายเสียบกับโทรศัพท์นะครับเพราะว่า สังเกตครับตัวนี้จะมี เป็นสามขีดอันนี้คือใช้เสียบกับโทรศัพท์นะครับหรือนี่ครับในโบ Boya จะมีตัวนี้ให้ครับเห็นไหมครับตัวนี้เดี๋ยว นะครับ จะเห็นเป็นรูปโทรศัพท์อยู่ นะครับเห็นไหม นะฮะ เป็นรูปโทรศัพท์อยู่นะครับ แล้วก็จะมี ซองกันชื้นมีซองกันชื้นมาให้ หนึ่งซองแล้วก็ อันนี้ก็ อันนี้สายเสียบกับกล้องครับ สายเสียบกับกล้องนะครับ แล้วก็ อ่ะ แล้วก็ฮอตชูนะครับผม ฮอตชูให้มาหนึ่งตัวนะครับผม ก็ เราจะมาทดสอบกันเลยครับผมว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ครับต่อไปผมก็จะมาสอนการใช้งานง่ายๆครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจระหว่างตัวส่งกับตัวรับก่อนนะครับ โดยตัวส่งสัญญาณนะครับเราจะเรียกว่า transmitter ก็คือตัวนี้ครับ นี่เรียกว่า transmitter ส่วนนี้คือตัวรับเรียกว่าอ่า receiver เราจะรู้ได้ไงครับดูง่ายๆครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นรูปไมค์เงี้ยเรียกว่าตัวทาน คือตัวส่งสัญญาณส่วนตัวรับสัญญาณจะมีรูปพอร์ตหูฟังตัวนี้เอาไว้สำหรับ เช็คนะครับว่าเสียงเข้าหรือเปล่าอันนี้จำเป็นนะครับบางทีเวลาไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ยมันจำเป็นต้องใช้หูฟังเพื่อเช็คหรือตรวจสอบดูครับว่า เสียงเข้าหรือเปล่านะครับ อ่ะครับขั้นต่อไปก็คือเราต้องใส่ถ่านตรงข้างๆมันจะมีที่ใส่ถ่านขนาด สอง เอ นะฮะ เราก็ใส่ถ่านลงไป ครับ ถ่านขนาด สอง เอ นะครับใส่ลงไปส่วนข้างหลังก็เรามาติดคลิปสำหรับ หนีบเสื้อ หรือหนีบโทรศัพท์นะครับ โดยวิธีใส่นะครับเราจะดูที่ลูกศรเนี่ยเห็นไหมฮะลูกศรชี้ลงเราก็ใส่เข้าไป นะครับ นะครับได้ยินเสียงแก๊กก็คือเข้าแล้วครับ ก็คือมันเข้าแล้ว อ่า ใส่ทั้งสองตัวเลยนะครับผม ครับเห็นไหมครับลูกศรลง เราใส่ลงไป นะครับได้ยินเสียงแก๊กก็คือใช้ได้แล้วครับผม นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบไมค์กันนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบไมค์นะครับ จาก โทรศัพท์ Oppo เอฟ สิบเอ็ด Pro นะครับ อันนี้เป็นไมค์ built-in นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเงียบ ให้ฟังเสียงดูครับว่าข้างนอกเป็นยังไง ครับ เดี๋ยวจะลองนับหนึ่งถึงสิบดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราลองไปทดสอบไมค์จาก Boya ดูนะครับ ครับ และนี่เสียงที่กำลังได้ยินอยู่นะครับ นี่คือเสียงจากไมค์ Boya นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลองเงียบนะครับ ให้ฟังเสียงจากข้างนอกดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไง เป็นไงบ้างครับ เสียงเป็นไงบ้างครับ อ่า เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลองนับหนึ่งถึงสิบดูนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ลองเช็คไมค์ดูครับว่าเสียงเข้าหรือเปล่า ถ้าเข้าก็จะมีเสียงอย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> โอเค เดี๋ยว ต่อไปเราลองไปทดสอบระยะไมค์ดูนะครับ ว่าไมค์ตัวนี้จะรับ สัญญาณได้ในระยะเท่าไหร่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทดสอบ ไมค์ Boya กันนะครับผม โดยผมติดอุปกรณ์ง่ายๆนะฮะ โดยมี ขาตั้งกล้องที่ใช้จับกับโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ ใช้ตัวรับสัญญาณหนีบกับโทรศัพท์โดยตรงเลยนะครับผม แล้วก็ ต่อพอร์ตพอร์ตไมค์นะครับ เข้าที่โทรศัพท์ เข้าที่พอร์ตหูฟังนะครับผม โดยเก็บสายให้มันเรียบร้อยสักนิดนึงนะครับผม นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว อ่าไมค์ Boya ดับเบิลยู เอ็ม สี่ นะครับ อันนี้เสียงที่ได้ยินนะครับ คือเสียงจากโทรศัพท์ Oppo เอฟ สิบเอ็ด Pro นะครับ ไหนลองสวัสดีแนะนำตัวหน่อยว่าจะมาทำอะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อแจงนะคะ วันนี้จะมาเต้นแอโรบิกที่สวนลุมค่ะ
อ่า เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะลองทดสอบไมค์ Boya ดูนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไง อันนี้ระยะจากพิธีกรนะครับ ถึงตัวกล้องนะครับ ระยะน่าจะประมาณสองฟุตได้ อ่า เดี๋ยวลองฟังกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อไมค์ Boya เข้าไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะลองทดสอบเสียงดูนะครับว่าเป็นไง อ่ะ สวัสดีแนะนำตัวแบบเมื่อกี้ใหม่
สวัสดีค่ะ ชื่อแจงนะคะ วันนี้จะมาเต้นแอโรบิกที่สวนลุมค่ะ
อ่า เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะอ่าทดสอบระยะ ของไมค์ Boya ตัวนี้ครับว่าได้ระยะประมาณเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวลองถอยหลังไปสักประมาณห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้หยุด อ่า ประมาณตรงนั้นแหละ อันนี้ยังไม่ถึงถอยไปอีกนิดนึง อ่าโอเค นี่ก็ระยะประมาณห้าเมตรนะครับไหนลองนับหนึ่งถึงสิบหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าโอเค เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบที่ระยะสิบเมตร ถอยหลังไปหน่อย อ่าพอประมาณนั้นแหละ นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าโอเคประมาณ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เสียงทดสอบแล้วครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จะรับได้ก็ประมาณระยะ สิบห้า เมตรนะครับ ที่พอจะรับได้ ทีนี้ลองหันหลังหน่อย หันหลัง หันหลังเด้อ อ่ะ แล้วทีนี้ลองนับหนึ่งถึงสิบหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ะ ทีนี้เดินไปสักห้าเมตร จุดเมื่อกี้ หันหลังอยู่นะ
หายัง
หันหลังหันหลังไปก่อน นับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เดินไปอีกสิบเมตร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ครับจากที่ได้ลองชมคลิปกันไปนะครับ ผมก็จะมาสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ ว่าไมค์ตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานแบบไหนนะครับ ไมค์ตัวนี้มันเหมาะสำหรับการใช้งานที่เราอะตั้งกล้องไว้ถ่าย แล้วตัวเราอะมีไมค์ติดตัวไปทำให้สัญญาณอะอ่ามันไม่ขาดหรือสัญญาณมันชัดเจนอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่มันก็จะมีบางจังหวะนะครับ ที่เราหันหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีการขาดของสัญญาณนะครับ และไมค์ตัวนี้เหมาะสมกับใครนะครับ ก็เหมาะสมสำหรับคนที่ใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าไมค์ในราคาไม่เกิน สองพัน บาทอย่างนี้ มันคุณภาพขนาดนี้เออเพื่อนๆรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะลองไปใช้ดูนะครับ แต่ตัวผมแนะนำนะครับ เป็นไปได้ซื้อมือสองมาใช้ดีกว่าครับ เพราะบางทีมือสองครับจากที่เห็นในราคาท้องตลาด ราคาก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซื้อมือสองมาใช้ดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มต้นถ่ายคลิปอย่างนี้นะครับอ่าใช้สัมภาษณ์หรือใช้สำหรับพูดเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เอาไมค์ตัวนี้ติดได้ครับ เพื่อเสียงที่มีคุณภาพดียิ่งขึ้นครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ